ทุกคนที่อยู่ในเนี่ยวิ่งมาเลย
จริงดิ
เหรอ
เหรอ
เล่นเสร็จแล้วบอกนะเล่นเสร็จแล้วบอกด้วย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
จริงดิ
มาบอกเล่นเสร็จแล้วบอกด้วย
ไม่มีใครคิดจะไปเลยไหมอ่ะ
ไอ้เลือก
ชูสไลลี
แล้วพีเดย์ทำไมวะ
เสียงอะไรเนี่ยตะกี้ใครจามหรือเปล่า
จำหน้าใหม่
โอ้ยโอ้ยอย่าตันกู
อีซู
ใครเนี่ยฮัชเชีย
ฮัเชีย
จะบอกนะว่า เล่นยังไม่เลิก
อยากเล่นตัวใหม่อ่ะ
เฮ้ยดิฟล่า
ตัวอื่นๆที่ไม่เคยเล่นอ่ะ
เอ็ม โฟร์
Hammerstorm. Let's
จะแฮมเมอร์ตลอด
on.
ชอบ
อะไรนี่ด็อกเตอร์รีบูเซอร์นี่ใครนี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นด้วย
ฮะ
ไม่ทันเดอร์เว้ย
ไม่ทันแล้วมา
ได้แรลลี่อ่ะ
รอกัน
เอ็นแล้วบอกเอ็นแล้วบอก
เดี๋ยวเราบอก
แม่งมีแต่ตัวหนา มีบางอยู่แค่สามตัว
กูยังไม่เล่นนะเว้ยกินกูชิ่งก่อนแล้วกัน
อืม
อ่า
แล้วทำไมอ๋อทำมันเถอะ
เนี่ยตัวหนาแล้วแม่งมาได้ทันเดอร์อย่างเงี้ยนะ
ตัวไหนมันได้แฮนเดอร์
กูจะเล่นแบบรวยมานาเนี่ย
ไอ้ไฟ เล่นตัวไม่เป็นทำไมวะ
ออกไป
ไอ้เหี้ยแฟม ลากกูคืนเลยกูเซเทมทำเองชินก
เอาทำไมทำไมจุ๋ยไปอยู่ข้างนอก
เชี่ย
โดนกูผลัก
โคตรเกรียนไอ้เชี่ย
เดี๋ยวไปส่งเป็นแฟ้มดี
<laughs> ตุ๊ด
แฟ้มมันยังจะเอ้าไอ้นี่อะไรบ้าเหรอ
ก็จบเลย
แฟ้มมึงยังถ่ายอยู่ปะ
ฮะถ่ายอยู่ไหม
เออ
หึอะไรถ่ายกันอยู่อะ
ใช่
อืม
โอ้โหลืมวินวอล์กโดนเลยไอสัตว์
คนละเรื่องเฮ้ยหยอ
แฟตดิฟลา
ไอ้เหี้ย
อืม
ส้มตาครับเล่นแบบโรยมานาเนี่ยตอนนี้
แฟตดิฟลาเอามาไหม
อุ้ย
ท่าตีโคตรทุเรศเลย
อยู่อยากตายป่ะจะผลักไปให้
อุ้ย
โอ้ ยืนอยู่อย่าง
อ่าอย่าพากปีศาจ
ห่างๆอย่างห่วงๆเพื่อการลัดช็อต
มันก็มีมานาเหลือเฟือเหมือนกันว่ะ
ขอลาเถอะ
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
กันเมาเป็นจิตวิญญาณ
แม่งไม่สู้ครับไม่สู้ รัดรัดจุย
อืม
อะไร
ขอรัดมั่งดิ
สวัสดีนะมึงดิ อ้าว
ขอมั่งดิ
เดี๋ยวเราเวลหกผมจะไปเอานก
นะ อีกแล้วเหรอ
ใช่
นกมันไปทำอะไรให้มึงโกรธแค้นถึงต้องไปเอา
นก
อะไรเอานกหมายความว่าไง
ไปดักเอานกอะถ้าไม่มีใครใช้อะ
กูเล่น สเกลอ่ะ เล่นสเกลอ่ะ
อ๋อดักเอานกเขามาส่งของเนี่ยเหรอ
ขอเอาคีปมั่งดิหนึ่งตัวเลยนะเว้ย
เกรียนมาก เล่นได้เกรียนมาก
มีการชมเลยทำจะเท่ขนาดนี้
อะไรคือเนฟอะไรคือเนโพล่าวะ
นิมโฟล่านิมโฟล่า
กูยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยดีไหม โอ้ยโอ้ยของตก
ทำไมวะ
กูขอคีปหน่อยดิไอ้เหี้ย
เอาเล่นแบบของตกเหรอ
ไม่
อ๋อเมื่อกี้บอกของตก
อ๋อของนอกจอ
มันมีเล่น
นอกจอ
มันมีเล่นแบบของตกด้วยเหรอ
นอกจอเราไม่นอกจอ
อ่า
ไอจะต่อย เอ้ย โอ้ตีเบา
อย่าให้สัตว์
แล้ว
ไอ้เหี้ยตีไม่ได้ตัว
อืมพีเดพีเด
อุ้ยขอ
พีเดนแพ้สเกลอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มัน
เออว่ะมันก็ตีไม่ได้
มันมันปลดอาวุธ
อือ
มันปลดอาวุธ ปลดอาวุธสอง
แต่พอมึงตีเสร็จปุ๊บถ้ามันไม่ตายมันก็กดหมวกโหวสู้แล้วมึงก็ตาย
มีวินวอล์กอยู่กลัวเฮียเลย
กลัวสตันไง
กลัวสตัน
กลัวสตาร์ทไงถูกต้องที่สุด เฮ้ยเหี้ยได้แล้ว
สตันไปไม่ได้กระดิก เฮ้ยอะไรเนี่ยเด็กบินได้
แฟตนิวฟอร่าเลยสกินมันเนี่ย
เด็กกินได้
สกินโคตรทุเรศ
โอ
ไอเด็กบิน้
ที่สุด
ย
ได้
เด็กเหี้ยอะไรดูไงแม่งก็ควายไอ้สัตว์
สกินสกินที่ทุเรศที่สุดแล้ว
เอาเด็กไหมอะเนี่ย
เด็กเฮียอะไรผู้ใหญ่ไอ้สัส
บอกแล้วดูไงแม่งก็ควาย
เด็กสมบูรณ์อ่ะ
เด็กสมบูรณ์ เด็กสมบูรณ์
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
สมบูรณ์พอง
อารูน่านี่มันตัวอะไรในดอทวะ
ไม่มี
ไม่มี
เอาอารูน่ามันไม่ใช่วินรันเนอร์แต่
สั่ง
ก็
อันตีไม่เหมือนอะ
คล้ายๆวิลลันเนอร์
หน้ามันค่อนข้างจะมี
วินรันเนอร์แต่อันตีไม่เหมือนอะ
คล้ายๆยังไงวะ
ส skill ยิงปุ้งไปแล้วก็ตาย
วิกินเน็กไม่บางจัง
ไม่ไม่คล้ายๆเลย มึงลองไปดูใน ออนฮีโร่ดิ มันเป็นตัวใหม่
เฮียมันเล่นแบบมานาเหลือใช้ไม่ได้อะ
อารูน่า
นิมโพล่ามันมานาเยอะกว่า
อืม
ขอรัดบ้างได้ปะ
มา อยากได้ตังค์
ขอรัดหน่อยได้ไหม
พอละเออได้ไหม <laughs> เกินไป ระวังด้วย แฮมเมอร์เปิดมันสวย
เอา เออแฮมเมอร์เกิดนี่แบบแบบไปวาดเดียวมันน่ะโอ้โห
โอ้ยมาดิ
ไอหวาดเกมนั้นมัน
โคตร แม่งแม่งเถื่อนเกินอะไอ้เหี้ย เอ้า
เออ
อะไรที่ว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ๊ย ลืม
เป็นเทพเป็นเทพต่อ
เก็บออก
อาร์ตเลย
เหี้ย
สกิลผักแรลลี่นี่มัน
ไม่งั้นมึงไม่ได้เนี่ย
เอ้ยระวังระวังเฮ้ย
ต้องลากเมาส์หรือว่าไงวะ
มึงอยู่ห่างๆไว้เองไง ก็ตาย
จะ double damage เตรียม
เออ
ผู้ครองไทย
ดิฟลาเก็ตบันเมด
โคตรแรง
ฝัง
แรงอ่ะ
โดนอ้วนเนี่ย
ท่าตีโคตรทุเรศอ่ะ
ท่าตีมันโคตรทุเรศตัวไม่โคตรทุเรศ
อืม
มึงคิดมันได้ไงวะไอ้เหี้ยลกเอ้ย
เออ ไอ้ทูเกมมึงคิดอะไรของมึงเนี่ย
ซันสกาจะดู
อ้าวจำกา
คิดสั้นสกาสตันสเกล
อยากดูอ่ะผิดไหม
อ่ะ อ๋อ
ไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดหรอก ก็ไม่ได้ห้าม
ผิด
ผิด
ดูความกากของพวกมึงอ่ะ
ก็
ความกากด้วยนะโอ้ย
เฮ้ย
เออ
โดดทำไมโดดมาทำไม
โอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
กูตกใจไอ้สัตว์
ไม่มีอะไรเลย เออช็อตไปได้เลย
มันผลักเขาได้ป่ะ skill ผลักเนี่ย
ผลักเขาไม่ไม่ได้ผลักเขาไม่ได้
เฮ้ยน้ำมัน
ผลัก creep อะ creep
จะขนาดผู้หน้าเด้า
creep ได้ป่ะ
หืม
ผลัก creep
ผลักได้ แต่ผลักไปจะโกงไม่ได้
อือ
มึงเล่นดอทหรือฮอนอยู่ทำ
ดอทอยู่
จะขนาดอยู่สวิต
ยังจะเล่นดอทยังไม่ไม่มีอะไร
จะขนาดผู้หน้าเด้า
เราแบบ
เสียงใครวะ
เฮ้ยอย่า
นั่นน่ะดิ
นะ ดีเด้อ ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
ทดสอบการผลักดิ
เล่นกับบอทเล่นกับบนว่าทำ
นี่กับบอท
ให้อะไรกับบอลแล้วแพ้นี่
อินเซนเว้ยไหนบอกไหนมึงบอกแพ้บอทอินเซนไม่แห่จุย
เฮ้ยไอ้สัตว์
อืม
เออ
ไม่
เนี่ย
ไม่เชื่อ
แต่เท่ากับใส่ใส่แค่ เอ พี อ่ะ บอทแม่งโหดชิบหาย
อืมกดกดกดเอกกดเอก กดเอก
ปกติเจอกัน
เอกโอ้ โอ้เฮือ
ไอ้แบบเฟิร์สเป็นตัวเปิดให้เขาเลยนะเว้ย
มึงผลักไอ้โวยไม่ไป
เฮ้ย โดนนิฟล่าตาย
ยิงมันพะวงเลยเอาไปอ่ะ ไม่ได้นั่งหน้านี่โหเสียดายมากเลยเนี่ย
อะไรมา
ไปช้าไม่ได้นั่งหน้านะ
อะไรวะ
นั่งหลังเพื่อน
มา
เคลียร์แป๊บเคลียร์ไป
นั่งหลังนั่ง ดีว่ะ
สวัสดีนิฟล่า
อะไรทำไมมีชื่อกูอยู่ในการสนทนามึงด้วย
เฮ้ยสวัสดีนกเฮ้ยเอานกเอานกเอานก
ไม่ได้อด
นก
จุยเป็นไรจุยเมื่อวานไม่ได้เบ็ดเหรอ
เออเมื่อวานไม่ได้เบสอะ
เบียดเลย
เบ็ดไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เบสที่อะไรล่ะ
อืม
อืม เอ้า
มันผลักงี้นี่เองเพิ่งรู้
อยู่ตรงวินวอล์ก
เอ็น
skill เฮ้ยมันได้ ulti แล้วอ่ะโคตรไวเลย
ใช่
ตาม
หืม
วันนี้ครูเอ็มไม่เรียนเลย
อืมผมบอกผมบอกแล้ว
ใจ
ไอ้เชี่ยเห็นกูได้ไงอ้าวตาย
สัมภาษณ์
ไอ้ ไอ้เจมเหรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยกูตาย
งานแพ้เลยบอดกาก
อดกากไม่โทษกูไม่ให้
กล้าแผงฤทธิ์
กูคิวหกเลยตายสามเลยนะเว้ย
มันปรับมุมกล้องไงวะ
แล้วไง
กูบอดบอดพังด้วยดิ
ตอนดูร้อน
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จรำคาญเสียง
เฟิร์ส
ช้าใครวะ
มึงอะ
เห็นรำคาญ
ไม่คุยแล้ว
อ่ารำคาญเนี่ย
แอว
จ่อหน้าชีพ เหี้ย ทำเงี้ย ได้รัด เยี่ยม
นายตูน
เอาตัวปลอมไปล่อเลยไป
ไหนตูนมาดิ นี่มันเกย์นะครับเกย์เนี่ยเกย์เนี่ย
อีรอด เกย์ เจอเกย์หลอก
เกย์ลอย
เจอเกย์หลอย จะเต็มจะเต็ม มันจะเต็ม
จะเต็มเหรอจะพังมึงไว้ละ
เอ้ยอย่า อย่าอย่าผัก
ถึงกับวิ่งกลับมาเลยครับ
ผักผักผักตัวปลอม
ไปผลักตัวปลอมเหมือนไปไปดิ
ผักตัวปลอมไปเลย
เออ
มันจะได้เชื่อ
ก็ยังโดนนะ
อ้าว
ทำไมมันโดดไปเฟิร์สวะ
ทำไมมันโดด
ทำไมมันโดนใส่กูไอ้เหี้ย
ทำไมมันโดดสเปิร์ต มันเกี่ยวอะไรไหมเนี่ย
กูจะออกวินวอล์กกันเนี่ยไอ้สัส
โดดใส่เฟิร์ส
อย่าอย่าอย่า
ได้ตีแล้วเว้ย
กันทางหมดกลับบ้านเถอะมึง
โอ้ยเสียงใครไม่ไม่ใครช็อตเออใคร
ไม่ใครนะ
อุ้ยเหรอ
อืม
เหี้ยเวลห้า
เฮ้ยเป้าหมายเป็นของฉัน
เดี๋ยว
เสียงใครวะ
โอ้
โอ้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 
ไม่ใครวะ
รู้เหมือนกัน ช็อตเลยเฟิร์สช็อตรัว อืมช็อตอีก เอ้ยหลบตาย เฮ้ยนี่เฮาผู้รอบรู้ ไปเราไปเอานกกันเถอะ
อย่ามาโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันดันเข้าไปดิดัน ดันเข้าไปดิไม่หัก
เดี๋ยวมันกะทางยากมากเลย
เอ้า
เอ้า
อ่าเก็บไปเลย
แหลก
ดัน
ดันอะไร
ดันไปทำไม
ดันอะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูพุ่งไปเปิดให้เอาไหม
มันคือการเปิด
อ้าว
อย่า อย่าอย่าไม่ดี
อ้าว
เฮ้ยแชมป์
เอา เอา สองคีปเม่งเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ ผีหลอก ไม่มีคนวาดตกลงมันชื่อหวานหรือว่าว่านกันแน่วะ
มันชื่อวาด
มันชื่อหวานหรือว่าวานกันแน่วะ
มีมี มีเฮียอะไรนะ
วอดวอด
หวาน
วอด
เขาชื่อว่ามาก
มักพ่อ
มามาโป้งดี
ปักมวกเลยมวก
มัว มัวโค
ปักมวกดู
วอด
ฟินิกซ์
หมวกหมวก โจโจ
คนที่เรียกว่ามวก
โอ้ หนึ่ง skill หนึ่งขั้นแรกนะเว้ย
ก็คือ daddy
ไป
โอ้ไม่เข้า
ติดตัวไอสัตว์จะช็อตกินหนึ่ง
มาก
โอ้
ลอยไปเรื่อยเลย
มา
ลอยลอยไปเรื่อยเดี๋ยวกูซูม
มานาเหลือน้อยเลย
ลอยไปเรื่อยชุบชุบชุบเออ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 ไม่เข้า ไม่เข้าเหรอ
อุ้ยอย่าอย่าโดนอีก
ปิ้ว
ไม่เข้าเหรอ
เอาแล้วมึงจะ
รีมานาหน่อยก็รีมานาหน่อย
ปาทำไม รอมานาไอ้สัตว์เชื่อมันคูณเอาเร็วนะหรอ
มานาเต็มจะไปยืนรอกันทำไมวะ
เอ๊ะได้เต็ม
อะไรคือรี
โอ้ปัด
ซูมเรื่อยๆ
ง่ายนะ
รีรีอะไรวะเฮ้ย
รีมานา
ไม่เข้าเลยเว้ย นิมโฟล่า เทมเฮ
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยอย่าอย่าเอาเฮ้ยเฮ้ย
แล้วจะดันทำไม
เอา อย่า
โอ้ย
อย่ามายุ่ง
เฮียมึง
เอตีแรงที่หายเลยแฮมเมอร์
โอ้ย
แคว กับ เยสแฮมเมอร์แม่งกากว่ะ
กากอะไรเรา
เขียด เอ้ยนั่นแหละเอาแฮมเมอร์เลยซูมให้
นั่นแหละ
เล็งดิ
เล็งกันนะ
เอาไม่ตายไอ้ซาดอย่าเอ้ยนั่นแหละ
กันเวท
โอ้
เออสเกลเอาดิ
เออ
เอาได้ไหม ไม่อยู่ในสภาพที่จะเอาได้
เกือบ เกือบตาย
เข้าไปอีกมึงตายแน่นอน
ถ้าตีมึงโคตรเกย์เลย
เอาไปไหนเอาดีมานาให้กันก่อน
อย่าอย่าอย่ากลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ไอ้
แล้วมึงจะเอา
เอารีมานาก่อนรีมานา
อะไรไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านเลย
กลับอะไรรีมานาก่อนจะกูจะวิ่งกลับไป
มึง มึงเดินตามมาขอรีวนาตรงหน้าบ้านเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้
มึงจะรีบกลับทำไมมันเปลือง
เมื่อกี้มึงน่าจะ เอ้ยเมื่อกี้มึงน่ามึงนี่เนี่ยจะ
เวลาหรือเปล่า
แป๊บมึงกี้มึงน่าใช้ skill หนึ่งกลับบ้านด้วย เมื่อกี้มึงใช้ skill หนึ่งใส่เฟิร์สไหมฮะ
ก็ไม่กลับไงมันใครเขากลับกันเลือดก็เต็มมานากลับ บอกรีมานะ
กูไม่มีมานากูทำอะไรได้ตีเฉยๆอ่ะคิดว่าเข้าไหมเนี่ย
ก็ก็ให้กดรีมานาไง
ไม่
เออที่แรก
ก็ไม่กด
ไปหวานฟ้า
หวาน
ตังไม่มี
หวาด หวาด
ผมว่าไอไปไป
ตัวอะไรพี่โย
ขยะทีมมึงอะซื้อ
กูซื้อที่ไหนล่ะ
แค่นี้นี่ก็สั่งหวาดจังเลยนะ
สเกลปักวัด
ตัก ไม่ได้อัพ
เออ ไม่ได้อัพ มันจะเอานกเนี่ยเลยไม่อัพหวาดเข้าใจป่ะ
เหมือนมึงอ่ะ เหมือนมึงอ่ะไม่ได้อัพไอ้สัส
ไม่อัพนักใช่ไหม
ไม่อัพครับอีกอะ
ไม่อัพเหรอ
แล้วไง เปลืองมะนาวครับ
ฮะโอ้ยครึ่งเดียวไม่แรงมากหรอกน้องแฮมเมอร์เนาะ
ถ้ากูซูมนี่อีกตายเลย มองไม่เห็น
ถ้ามึงไม่ซูมอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีกินฟล่า
แปลนกเถื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
หวาดเลยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยนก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 
อย่าโดน
นกมึงมาเอาตัว
มันนกอะไรมึงไม่เลิกเหรอ
ข้างหลังนี่มา
เมื่อกี้เห็นนกอยู่อะ
เห็นกินอีกปะ
เอาแล้วมึงไปหวาดอะไรตรงนั้น
นี่ไหนนี่ไหน
โอ้ยในเฮาในเฮา
บาดแตกยัง
วัดแตกไม่รู้
ละใครไปหวาดที่อะไรตรงนั้น
โดดละ โดดดิ
ไปในตุน พอดีเน็กชัวชัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงกิน
อุ้ย เฮ้ยไปทำไร
เอา เอาก็ไม่บอก
เฮ้ยอย่า
ที่กู
แก่ไปแล้ว แผล อืมก็ได้
เสียงอ๋อ อี เอ็ม พี
ระวัง
ไม่อย่าโดด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เอ้ยแค่เนี้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยมันกันเวท
ล็อกเอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อ้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า หนี
เขา
เฮ้ยอย่าอย่า จะปาสตัน
เอาแล้วใครตายวะเนี่ยไอ้ไปแทง
ไปคิดว่า
ไม่เอา
เคาะ
อะไรวะ
มันซับเลยไอ้สัส
เอาไปทำไร
ทำเหี้ยอะไรอ่า
ไอ้สัตว์เอาแฟบ
เฮ้ยอย่าทำ damage ตัวทำ damage ทีม
ขยะทีมเลยไป
ขยะทีม
แฟบ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้าแฟมไม่จะเอาลงเดี๋ยววะพูดไป
เออ
กินไว้
เย็นไว้ใช่เย็นไว้ทำตามให้เฮาหน่อย
ยังไม่ฟูออกไมเนอร์โทเทมหกอันเลยออกไมเนอร์โทเทมหกอันเลยไป
หกอัน
ฟูแน่นอน ไป สวนเลย
ทำไมต้องฟูด้วย อะไร
เออถ้าฟูนี่กูออกไมเนอร์โทเทมหกอันนี้กูไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู ดูในเฮาดูในเฮาเปิดได้ตลอดเวลานุ้ย
บวกบวกได้
แน่แน่เดี๋ยวผมนะ ไอ้เกียมันเห็นยังไงวะไอ้ปาย
ไอ้ไป
สมมติเป็นขยะทีมนี่
เป็นขยะทีมนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เกียนี่แหละ โอ้
ไม่เข้าเฮ้ย เอา
มึงอืมอ้อมเหรอไอ้สัส ให้มันเห็นหมด ตาย
ยิง
ลาก่อนไม่ลืมเลย
ขอโทษนะจ๊ะ
ชอบแบบสดเลย
เออ
ชอบแบบสดเหรออ้าวเฮ้ยมันใช้เสียง อี พี อ่ะทีมัน
กูเนี่ย
มึง
ลงมอด ลงมอดไง พอลงมอดไล่พวกที่มันเป็นเสียงปกติอะมันจะเป็นเสียง
มึง
อี เอ็ม พี หมดเลย
กับปาก ถ้าออกห้าขั้นเบรกกูเกิดแล้ว
เอาโคเด็กก็ได้นะเว้ยจะได้มีปืน
ไม่เอาอ่ะ ไม่เกิด
ทำไมซื้อรีซิปมาก่อนเลย
จะได้ไม่ต้องขี้เกียจซื้อ
เอ้า
จะได้ไม่ต้องที่อยากซื้อ
ไม่เขาเขาเขา
หมายความว่า
มึงลองชี้ตัวกูดิกูออกหาคอนนั่นเนี่ย
โอ้ยจุยเก่งเนาะ
มาดูอีกที ยังไม่ออกดีหว่า หาขาหน
ขาห้อนคือเหี้ยอะไร
ขาหน
ขาห้อนเลยเหรอโอ้
หาคอน หา
ขา
ขาฮอน
ขาหน ขาหนเบไม่พอละ
หาคอน หาคอนเบสไอ้นี่ก็หาคอน
ขาหนขาหน
หาคอน
ไม่พูดแบบปกติสักคน
แต่ละคน
เอิ่ม
หาคอนหาคอนพอ
หาคงหาค้อนนะเรา
อืมหาคอนหาขาหอน
ขาห้อนไม่อะไรเนี่ย
ขาฮอน
ขาหอนหาคอน หาคอน
ฮาเบะ
หาเบะ
หาต่อ
ขอ
หาทอ
ต่อพ่อมันอะ อืม
ไปเรื่อย
สงสารคนแปลกหน้าว่ะ
ๆคนแปลกหน้า
แม่งจะงงแม่งจะงงอยู่คนเดียว พูดเหี้ยอะไรกัน
หาหาคอนหาคน
ขาฮอนเบด
ขาฮอน
ขาโหน
ขาฮอน
ขาหน
ขาฮอนเบด
ขาหน หาคอน หาหาว่ะ เหี้ย
การผลักคีเป็นจิตวิญญาณไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไล่มา
ช้าแล้ว ปิ้ว
เฮ้ยสเปลชาร์จขั้นหนึ่ง
โอ้ยค้าง
ใจ
ยืนเก๊ก
นม
ถึงกับกดเกาะหินแล้วเว้ยยังไม่ได้ตีซะหน่อย
เฮ้ยเร็วช้ายัง
ชาร์จ
อย่าตี อย่าปาเฮ้ยอย่า
สเปลชาร์จเอ้ยอย่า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 เพื่อตาย
เข้าละเชื่อกู
เพื่อตาย
ช่วยเต็มที่แล้วนะ
ตายเอาไป
ไอ้ไป
เพื่อเพื่อ
ไอ้นก
มานกอะไร
เพื่อได้คิว ไอ้นกนกนก
คาฮอน
เจาะสามร้อย
คาฮอนอุ้ยอุ้ยแรง
สามร้อยเอาเอาเอา
ได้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 
ตีโคตรแรงเลย
เฮ้ยอย่าอย่ายุ่ง อืม
โจมตี
หาค้อนเหรอมึงอะหาค้อนเหรอไอ้สัส
คาฮอน
หาค้อน ไอ้เคียหา หาจริง
ก็หาค้อนไงเออหาค้อนไง
ค้อนใครค้อนแฮมเมอร์
มึงได้หาค้อนแล้วมึงมั้ย
อ๋อคือมันหา hammer เว้ย
กูได้หาค้อนนั่นเนี่ย
ก็เลยพูดว่า
กูได้หาค้อนนั่น
นี่เฮ้ยได้แล้ว
อืม
เอามึงได้คาฮอนแล้วเหรอ
ขา
กูเพิ่งได้รองเท้า
ได้รองเท้า รองเท้าใครๆก็ได้เอ้ย
กูเพิ่งได้
มึงเพิ่งได้จริงดิวะ
จริงดิ เนี่ย
นั่นน่ะดิ คลิปแม่งไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> ฮาวะ
ส่วนในการคิวก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเขาเลย
ฮาวะแฟม ฮาคอน
เอ้ยมึงอย่าดันกูดันจุ๋ยนุ่น
เฮ้ยนิโคล่าเดเป็นเมดอีกอะ
ทำตัวมีปัญหามึงใส่ซับนะเว้ย
อะไรเนี่ยแฟม กดทำไม
คาฮอนเนี่ย
ขาหอนพอง
ท้องน้อยครับ
ตายเลย
โบราณนี่เป็นสายซับที่น่ารำคาญ
ไอ้ดาบไม่เฮเลยดาบไม่แค่ไฟฟ้า
ต้องออกอะไรนะถึงเป็นดาบใหญ่
ดาบอะไรวะสาวัต
สวัสด
สาวัตกับ
แล้วก็
ไม่ใช่อะไรนะตีกระจายหรือเปล่า ไม่ไม่คอนตันคอนตัน
อ๋อ คอนตันกับซาวัตเนี่ย
เออคอนตันกับสาวัตก็อันเดียวกัน มันคืออันเดียวกัน
เอาไม่ใช่คอนตันกับคาฮอนนะ
อันเดียว ขาคนโพ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าแฮมเมอร์
แฮมเมอร์ทำท่าจะสตัน
วัวตันเลย
ตัดสตันจริงด้วย
ตันเลยตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ มึงคาห้อง ตายเลย
ไม่ได้
เฮ้ยกินเด็กตาย โม่ โม่ เป็นไงนกตายแล้ว
หมดกำลังใจเล่นเลยสิมึงนกตายแล้ว
หมดกำลังใจเล่นจริง
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ไปหนีแบบดิจิตอล
โอ้
เฮ้ยรีเจนรีเจนรีเจน
โยมี เออ
เพื่อตาย
Help me อีคือทำไมตีไม่เข้า
คือ
คือ คืออ๋อ
โอ้โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
ทำไมกูตีกินเน็กไม่เข้าวะ
มึงมึงเป็นจุยไง
เกินเกิน
เฮ้ยอย่าอย่าโดดอย่าโดดพี่เฮียกลัวโดด
ไอ้เฟิร์สยังไม่ได้รองเท้าเลย
ไม่คิดจะออกไงออกสเปลชัดมึงคิดได้แล้ว
คาฮอนนะ
ลาคิด ขาหอนพอ
ได้หาคาฮอน
ขาหอน ขาหอนเฮียเลย
เราชาร์จขั้นสามแล้ว
ไม่ดาบมึงใหญ่ขึ้น แรงถึงความตีแรงเนี่ย
ไม่ได้ใหญ่หรอกก็แค่เป็นสายฟ้าเฉย
เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นด้วย
ดาบมีไฟ ดาบขายแถวงานวัดอ่ะมีจะมีไฟ
ดาบไข่แถวนั้นนะ <laughs> จริง
ดาบเทพทรู
ๆเทพทรู
เทพทรูหู
โอ้โหเดี๋ยวก็ตายละ
ผลักเฟิร์สไปเลย
ก็ตายละ
เถียงแม่ง
ในฮาวยืนเป็นเด็กมีปัญหาอะไรกันเฮ้ยนิโคล่าอย่าเอามาใบกูอีกเพื่ออะไรเนี่ย
ไปทำไม
โชว์ว่ากูกูได้คาถาใบแล้วเนี่ย ทำเพื่ออะไร
โชว์กูได้คาถาไป
โอ้โห
โอ้
โอ้โหมึงตาย
ยิงดิจุยมึงอะ
ในเฮาตายในเฮาตาย เอาไม่ยิงวะ
เกินระยะ
เออในเฮาล่อมาล่อมา ล่อมาล่อมา
มาเอ็นยัง
ยังไม่เอ็นเลยนะ
ยัง
คิดว่าง่ายนะหรอ
ป้อมแรกยังไม่แตกเลยครับ
เฮ้ยตายยังไงว่าแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ว่าเล่นกันไปตั้งนานแล้วนี่
เออ
เล่นไปยี่สิบสี่นาทีแล้วป้อมแรกยังไม่แตกเลย
เฮ้ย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 โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โห
ตีแรงตีแรงว่ะ
เข้าไปดูดีกว่า
คาฮอนเนี่ยอยู่ไหนคาฮอน
นิโคล่าเนี่ย
เอ้ามึงจะพุ่งเข้าไปจริงๆดิโอ้โหโดนตีทีเดียวอ่ะ
ไอไป
รออันตีหมดก่อนดีมึงอย่างโง่
เอ้ยมานานกูไม่ลดแล้วกูใช้ได้ตลอดแล้วเนี่ย
เก้า
แฮมเบอร์
เอาปกติเขาก็ออกกันไม่ใช่เหรอครับ
คาฮอนเนี่ย
ไม่แฮมเมอร์บางทีออกวินวอล์กไง
เฮ้ยพ่อง
โอ้
ตุ่มไง
ถึงว่าทำไมยืนนิ่ง เฮ้ย
คอมโบเดียวให้
โอ้
ช่วยมึงแล้วนะเว้ย
ตายโอ้ย
เอฟเนี่ยตาย
ตาย
พีเดเตอร์พีเดเตอร์แล้วค่ะพีเดเตอร์
คือเป็น Predator ทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เอาเลยเฟิร์สเฟิร์สขาเลยเฟิร์ส เฟิร์สขาเลยเฟิร์ส
จะเป็นพีเดเตอร์แล้วจะทำอะไรก็ได้
ขาเลยเฟิร์สตีอันตี
ใช้ไปหรอ
เอ้าเหรอไม่ตายเว้ย
เกือบตายอ่ะไม่แต่ง ไม่อะไรได้กินเนี่ย
รอ
มีโคล่า
เอ้าในเฮาไปไหน
อืม
ไปไหนครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแฮมเมอร์บิงแชมป์จะมาอยู่ใกล้กู
อยู่อยู่ใกล้ๆกัน เรารักกัน
ใกล้กันรักกัน
แฮมเมอร์บิงจะได้ตายคู่เหรอ
เรารักกัน <laughs> ในเฮาทำอะไรอยู่
ตอนนี้ตอนนี้ได้เปรียบหรือเสียเปรียบอยู่
ได้เปรียบได้เปรียบ
ได้เปรียบ
ตอนนี้ในเฮาจะเกิดแล้ว จริง
ตอนนี้
แสดงว่าตาได้เปรียบเพราะว่าตานี้ไม่มี Predator ใช่ไหม
ตอนนี้มีดีพีเดเตอร์สอง
ที่มัน
โอ้โจโจโจ
เล่นกลางนั่นแหละ
แต่มันไม่เกิดใช่ไหม
โอ้ยอย่า
ไม่ตาย
ตายอ่ะ อุ๊
จะ
อาเจอ
ไอ้ไอ้ในเฮาเก็บ
ตายได้ไงวะ
ยืนรอเก็บเนี่ยเห็นในเฮาอ่ะ
อ๋อ
เห็นเห็นเห็น
บ๊ายบายเราจะไม่ลืมไปเลย
ไม่มีทาง
อิมพล่าโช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  โอ้ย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  โอ้ยพอมดิ โอ้ยจะตายแล้วเนี่ยจริงๆ
แรก
อ้าวเปิดโหวตยอมแพ้
เอาเอารีบไปไหนรีบไปไหน
บินซะ
อ้าวอินลีเจน
ลอรี่กำลังเอ้ามึงจะไปทำไม
เอ๊ะ อินวิ อีตัวใส
เอา
เยี่ยม
Legion wins.
อ้าว
เดเบอร์เซเกอร์แล้ว
เหี่ยวบอนหน้าสะบัด
อ๋อ ก็คือตอนนี้หกคน
เอ้ย
โอเค
กูได้ผู้ที่ถูกเลือกเพียงหนึ่งเดียว
สาม
อย่างเนอ
หนึ่ง
จุยคีเลย
จงสู้แม้จะไม่มีหวัง
ห้าคนแล้วเนี่ย
หกคน
หกคนมามี
ใครอะ
อ่า
ไอ้มาไง
มาก